กัน นี่ฮะ
ผมรู้นะว่านาบิลอ่ะเก่ง แล้วก็รู้ว่าเขาต้องปราบคนเก่งๆไปทีละคนแน่ๆ เพียงแค่รอเวลาที่เขาจะปราบพวกระดับ ที่มี speed หมัดเร็วๆ สักคนหนึ่ง และสุดท้ายเขาก็ชัดเจนว่าเอนนาฮาชิต่อหน้านาบิลสู้ยากจริงๆ ตอนแรกคนไทยคนเดียวที่ผมคิดว่าจะอยู่ในเก้ามณีแดง คงมีแต่เพชรธนง แต่ตอนนี้ผมคิดว่าต้องมีนาบิลด้วย ก็ต่อไปได้อวยนาบิลกับ เพชรธนงเนี่ยแหละฝีมือของนาบิลไม่ว่าจะเป็นกติกาไหนดูแล้วตอนนี้ใครเขาหยุดไม่อยู่แล้วแหละ นอกจากพวกสิบไอ้มดแดง แต่ว่าสิบไอ้มดแดงหลายคนเนี่ยก็อยู่ในค่ายเดียวกับนาบิล เพราะฉะนั้นไม่ต่อยกันเองแน่นอน พวกสิบมณีแดงที่ไม่อยู่ค่ายเดียวกับนาบิลมันก็มีไม่กี่คนน่ะ ส่วนนาบิลผมจะเอาไว้ใน เก้ามณีแดง ก็จะเพิ่มเป็นสิบมณีแดง ไม่แน่ใจว่าไปสิบหรือสิบเอ็ดแล้ว เดี๋ยวไปดูว่าผมจะเอาไปไว้ในอันดับที่เท่าไหร่
กลิ่นใช้ได้ โอเค เดี๋ยวใส่ไว้ให้ในตะกร้านะ